สวัสดีครับเพื่อนๆ พวกเราช่อง Is_Am You จะมารีวิวเจ้าตัว DJI Mic Mini เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อล่าสุดไม่นานมานี้เองครับ ในราคา 1,537 บาท จริงๆผมตั้งใจจะซื้อตัว DJI Mic 2 นะครับ แต่ว่าแอบลังเลกับราคานิดนึง เพราะว่าจะซื้อมาแค่ลองใช้เฉย แต่ราคาแอบแรงอยู่นิดนึง ราคา 3,500 บาท ก็คิดอยู่สักพักหนึ่งพอดีเจ้าตัวนี้เปิดตัวพอดีก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มาเลย เพราะว่าราคาถือว่าสามารถจับต้องได้ เผื่อซื้อมาแล้วไม่ชอบอาจจะไม่ค่อยเสียดายตังค์สักเท่าไหร่ครับ เพราะราคาไม่แพงมาก ตัวนี้เป็นตัว Transmitter สีดำนะครับ จะมีแค่ตัวไมค์แค่ตัวเดียว ไม่มีตัวรับ ด้านในกล่องจะมีทั้งหมด 7 ชิ้น ก็จะมีกระเป๋า windscreen 2 ตัว สายชาร์จ แท่นชาร์จ ตัวไมค์ magnet มีทั้งหมด 7 ชิ้น ตัวนี้มีทั้งหมด 3 ราคา ก็จะมีเริ่มต้นที่ 1,560 บาท ตัวรับ 1 ตัว ตัวส่ง 1 ตัว ราคา 2,580 บาท แล้วก็มีแบบว่าเป็นตัวไมค์2ตัว แล้วก็เคสชาร์จกระเป๋า คือครบเซตเลย ราคา 5,160 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ราคาถือว่าทำมาดีมากเลย เจ้าอื่นน่าจะโดนตัดราคากันไปเยอะเลย ขนาดนี้ไม่ได้ใหญ่ไปมากเลยนะครับ เท่ากับประมาณเหรียญ10 บาทของเราโดยทั่วไป ถือว่าเล็กมาก ส่วนตัวผมซื้อมาเพื่อจะใช้กับเจ้าตัว DJI Action 4 นะครับ ไมค์ตัวนี้สามารถใช้กับกล้อง Action 4 Action 5 Pro แล้วก็ Pocket 3 Action 4 Action 5 Pro แล้วก็ Pocket 3 นะครับ ส่วนขั้นตอนการเชื่อมต่อนี้ก็ยังงงๆอยู่เพราะว่าผมก็ ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน เพิ่งหัดลองซื้อมาใช้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ครับก็ ผมได้ลองทำการเชื่อมต่อกับเจ้ากล้อง DJI ตอนนี้ผมใช้เป็น DJI Action 4 นะครับ จะลองเชื่อมต่อกับเจ้าตัว DJI Mic Mini ผมลองเชื่อมต่อมาบ้างแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้ทันได้ฟังเสียง ต้องไปเปิดฟังเสียงในไฟล์ดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไง มันจะดีไหม แต่เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อแล้วก็ให้ฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมไปเปิดไฟล์ เสียงเอาแยกฟังที่หลังเอาแล้วกัน ก่อนอื่นเลยให้เรากดปุ่ม power ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ กดค้างไว้ ปึ๊บ จนขึ้นไฟสีน้ำเงินกระพริบกระพริบ แล้ว พอไฟสีน้ำเงินหายกระพริบก็จะเชื่อมต่อ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงของไมค์ DJI Mic Mini ไหมครับ ทดสอบ 1 2 3 4 เสียงลมนะครับ นี่คือเสียงจาก DJI Mic Mini ราคา 1,560 บาท Transmitter สีดำ สวยมาก ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมน่าจะได้ยินนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เขากำลังลิงก์กันอยู่ เดี๋ยวผมจะลอง หนีบไว้ที่ปกเสื้อที่คอเสื้อ ผมจะทดสอบกับเสื้อยืดนะครับว่า มันจะย้วยไหม เพราะว่าด้วยจากขนาดและน้ำหนักผมว่าน่าจะ โอเคนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ย้วยไม่เหมือนพวก DJI Mic 2 ตัวนั้นจะค่อนข้างหนัก แต่ก็ตัวเล็กก็แลกมา มันก็ต้องแลกมากับความที่มันด้อยลงไปจากตัว DJI Mic 2 นะครับ เดี๋ยวผมลองแกะแม่เหล็กออก ปั๊บ ติดแบบนี้เลย ให้เราติดห่างจากปากเราเนี่ยประมาณฝ่ามือหนึ่ง เสียงก็จะประมาณนี้ ได้ยินไหมครับทดสอบได้ยินไหม ได้ยิน น่าจะได้ยิน อันนี้คือเสียงที่ได้ยินจาก ไมค์ DJI Mic Mini อะไรผมถอดออกก่อน ปั๊บ เดี๋ยวผมจะทำการตัดการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็กลับไปฟังเสียงของ กล้อง Action 4 อีกทีหนึ่งว่าเสียงมันต่างกันไหมเพื่อให้ เพื่อนๆเนี่ยได้ลองเปรียบเทียบกันระหว่างเจ้าไมค์ของ DJI Mic Mini กับ ไมค์ของ Action 4 นะครับ กดปุ่ม power ค้างไว้ พอไฟดับไป เสียงตอนนี้เป็นเสียงของกล้อง DJI Action 4 นะครับ ตอนนี้เป็นเสียงของกล้อง DJI Action 4 เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองทำการเชื่อมต่อกลับมาที่ตัว DJI Mic Mini อีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบเสียงกันได้ แล้วก็จะได้ช่วยตัดสินใจในการซื้อว่าชอบหรือไม่ชอบ กดปุ่ม power ค้างไว้เหมือนเดิมครับ ไฟสีน้ำเงินกระพริบกระพริบเขาจะหยุดกระพริบ นี่คือเขาเชื่อมต่อกับ ตัว กล้องของเราแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น จากข้อมูลเขาบอกว่าไมค์ตัวเนี้ยเชื่อมต่อได้ Action 4 Action 5 Pro แล้วก็ Pocket 3 ก็ Action 4 Action 5 Pro แล้วก็ Pocket 3 สามารถใช้ไปเชื่อมต่อได้ Action 3 น่าจะไม่ได้ อันนี้ผมไม่มีกล้อง Action 3 ก็เลยไม่ได้ทดลองนะครับว่าได้หรือไม่ได้ แต่ถ้าใครมีก็ลองทดลอง แล้วก็คอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้รู้กันหน่อยนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ ซอฟต์แวร์น่าจะ ตามไม่ทันนะครับ วัสดุพรีเมียมมากเลยครับ ทดสอบทดสอบ ฮัลโหล 1 2 3 test test ลองอันนี้แบบหนีบไม่ได้ใช้แม่เหล็กครับ แบบหนีบเอา มันก็จะดูแปลกๆหน่อย <laughs> แต่น่าจะดีน่าจะแต่ว่ามันก็น่าจะดีกว่า เจ้าตัว 2 ครับ ตัว Mic 2 มันจะหนัก นี่คือเสียง standard ของไมค์ DJI Mic Mini เลยนะครับ ยังไม่ได้เปิดฟังก์ชันตัดเสียงรบกวน เขาเรียกว่าอะไร noise cancelling เหรอ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูแล้วก็เปรียบเทียบเสียงกันนะครับ DJI Mic Mini แบบยังไม่ได้เปิดระบบตัดเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู กดที่ปุ่ม power 1 ครั้ง เพื่อให้ไฟสถานะตรงนี้เป็นสีเหลือง นี่เห็นไหมครับ ทดสอบ ทดสอบ นี่คือเสียงจาก DJI Mic Mini ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 เป็นไงบ้างครับเสียงรอบข้าง ตอนนี้ผมอยู่ในคอนโดมันก็เลยไม่ค่อยดัง เดี๋ยวผมจะกดอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันกลับไปเป็นเสียง standard ของมันนะครับ กดหนึ่งที่ไฟสีเหลืองตัวนี้ก็จะดับไป แต่ผมขออนุญาตเปิดแบบ โหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็หนีบเอาไว้ปกเสื้อเรา คอเสื้อเรา ดูดี ดูพรีเมียมดีครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจแล้วมาดูคลิปนี้ก็อาจจะเป็น ทางเลือกหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อเป็นตัวองค์ประกอบในการตัดสินใจ อันนี้คือคนที่ซื้อแบบว่าไม่มีความรู้ซื้อเพราะว่าอยากลองสำหรับรีวิว EP นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องพวกเราด้วยนะครับ เอาไว้ EP หน้าเราจะรีวิวอะไรกันอีกก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย